สวัสดีค่ะมาพบกับช่องใหม่ในปุกชาแนลนะคะวันนี้เพื่อนบ้านมานะมาหานะคะก็เป็นวันเกิดนางด้วยตรงกับวันคริสต์มาสแล้วก็เอาของมาให้เ thank you thank you v e r y s t m a s h ินดี YouTube Christmas thank you มีของมาให้นะคะนางน่ารักมากเลยเอาของมาให้เพื่อนบ้านข้างๆนะคะ ที่เวลาเรากลับเมืองไทยเขาก็จะมาดูแลบ้านให้ป้าบ้าชอบให้เขาดูแลบ้านแล้วก็มีกุญแจเผื่อมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเขาก็ช่วยเหลือเราได้นะคะนางน่ารักมากเลยเนี่ยค่ะแฟมิลีีนะคะแฟมีค่ะเอาของมาให้ที่บ้านนะคะเนโชห้โลกก็ให้เลยนี่เอามาให้เพลงด้วยนะคะนี่ค่ะ Oh, don't walk away. On not no, get out of the campfire. Um, <laughs> but walk away he my go Like No, oh, are oh, only a few minutes. What? <laughs> right? Ah, oh, oh. yeah, absolutely. Oh. Oh. Right? yeah, yeah. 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 get that, yeah. Yeah. The Oh, <laughs> Oh, no. let me wake up now. ตกใจนะคะตกใจนิดหน่อยเร่อสบายเดอก่อ้อแล้วงั Yeah, you try. You try. Run. Open. It. Open. <laughs> open. Look. Open. Look. Open. Yeah, open. Oh. Hey. Open. Look. Open. Look. Oh, fit. Open. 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 นางอายนะคะนางจะนิ่งๆแบบนี้ค่ะนางอายเพื่อนบ้านน่ารักนะคะเขาก็จะมาหาเราทุกปีแบบนี้นะคะก็จะมีของขวัญมาให้อย่างนี้ทุกปีเลยนะคะก็เป็นวันเกิดของนางด้วยตรงกับวันคริสต์มาสด้วยนะคะครอบครัวนี้น่ารักมากค่ะมาหาเามีนี้เรี

อะเล Rogue, เลูกเร็วเร็วโอ้เพ pues er. ี้ยนเร็วโอมองคนโน้นทีคนนี้ทีนะคะอ้ยมชวชวมาไปไปโชว์มอะไวมองเียมองเดคนมาเยอะแยะนางก็อายนะคะมองคนโน้นทีคนนี้ทีอะไรลูกอะไรลูก ป้าป้าแก้งเอาเบียให้มาลมาหามมีเดีวมาหามมีเดียวัววอสรองใ่ใช่อายไม่ยอมเดินไปไหนเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นก็ขอพูดคุยกันก่อนก็จบวิดีโอไปเพลงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะคะที่วิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ